ครับจักรพรรดินะครับ ทุกคนนะครับนี่นะครับ ไก่หนุ่มนะ เหมือนเดิมครับไก่หนุ่มนะครับ ต่อเท่านี้นะครับ แต่ว่ามากล้าสู้จักรพรรดินะครับ สุดๆเลยครับใจมันนะครับโอ้สุดยอดครับ จักรพรรดิจัดอีกแล้วนะครับ แต้มที่ 4หมานมากครับ สวัสดีครับ SevnDoY ครับวันนี้ก็มากับจักรพรรดินะครับ ทุกคนนะครับเช้านี้นะครับ ไก่หนุ่มครับผมนะครับ ตัวนี้ไก่หนุ่มนะครับ ไก่หนุ่มก็เข้านะครับจักรพรรดินะครับหมานมากนะครับเช้านี้นะครับ ก็ใช้เวลาต่อประมาณแค่3 นาที5 นาทีครับทุกคนนะครับ มีตัวเมียกระตากอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยเอานะครับ เจ้าจักรพรรดินะครับ มาโยนใส่แป๊บเดียวนะครับ ไก่หนุ่มมาเลยนะครับ ทุกคนเข้าไวไวมากนะครับ แล้วก็ ตัวเท่านี้นะครับ แต่ว่าเดยเท่านี้นะครับ แต่ว่ากล้าสู้นะครับ ทุกคน ผมถือว่าใจมันได้มากนะครับ แล้วก็จักรพรรดินะครับ จัดอีกแล้วนะครับ แต้มที่ 4นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็นะครับมันหมานะครับ โอเคครับผมครับผม SevnDoY นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ